ทุกคนเดี๋ยวเข็มพรจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับนก เขาเรียกนก นกที่เป็นเหมือนนกเหยี่ยวนะคะ แต่ไม่ใช่นกเหยี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีนกกระยางขายาวนะคะ ที่จะอยู่ชอบอยู่ตรงท้องทุ่งนาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเข็มพรแพนกล้องก่อนนะ ตอนที่เข็มพรกำลังเดินจะมาถึงนะคะ น้องอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะคะ ก็จะเหลือแต่นกเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ อยู่บริเวณแถวต้นตาลนู้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยน้องก็น่าจะบินมาอุ๊ยมีกาด้วยนะคะ ทุกคนอยู่นู่นอยู่ไกลๆนะคะ อยู่ไกลๆมีกาด้วยนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่านกก็เยอะนะคะ นี่บินมาแล้วนะคะ บินมาแล้ว เห็นไหมคะ จะมีหนึ่งตัวนะคะ นี่ที่บินผ่านกล้องไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนกอะไรนะคะ เดี๋ยวรอสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องก็บินมานะคะ ทุกคน สงสัยวันนี้ทุกคนน่าจะได้ชมเป็นบรรยากาศซะมากกว่านะคะ นกหายหมดเลยค่ะ เพราะว่าที่เข็มพรเจอก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีนกตั้ง สามสี่ ชนิดเลยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ แต่ว่าด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะซูมมาให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้องซูมเยอะๆนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ แล้วก็องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แถมอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะธรรมชาติดีสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้นกเราหาไม่เจอแล้วนะคะ ทุกคนหาไม่เจอแล้วนะคะ ก็จะให้ทุกคนได้ชมเป็นบรรยากาศมากกว่านะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีๆ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ แต่ท้องฟ้าก็สวยจริงๆนะคะ ทุกคนวันนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นสีฟ้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าแดดนะคะยังร้อนมากๆเลยนะคะ แดดยังร้อนนะคะ แต่ตรงที่เข็มพรยืนนะคะ ก็จะอยู่ตรงร่มไม้นะคะ ก็จะไม่แดดสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้เรามาชมนกแต่ไม่เจอนกนะคะ แต่เราเจอบรรยากาศนะคะ เราเจอบรรยากาศดีๆนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าให้เต็มปอดนะคะ ทุกคน อากาศตรงนี้จะเป็นอากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ท้องทุ่งนา แต่นาตรงนี้นะคะ เป็นนาปรังนะคะ เก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่จะมารับชมนก แต่นกหาไม่เจอแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะ ก็จะบินมาอีกหนึ่งตัวนู่นนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย